สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่คุณปิ่นหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้คุณปิ่นมาดูรถยี่ห้ออะไรคะ
เอ่อที่ดูไว้เป็น Toyota Vios ปีสองพันสิบแปดค่ะเอ่อที่ติดป้ายไว้ราคาสามแสนเจ็ดหมื่นบาท
ค่ะอ๋อคันนี้เจ้าของเดิมก็ใช้ไปประมาณเจ็ดหมื่นกิโลค่ะก็เครื่องแน่นอยู่นะคะแล้วก็แอร์ยังเย็นสภาพยังดีนะคะราคานี้ถือว่าคุ้มนะคะ
ดิฉันทำงานแถวสุขุมวิทอะค่ะเอ่อเงินเดือนประมาณหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเพิ่งกู้บ้านไปหนึ่งล้านสามแสนบาทอยากหารถราคาที่ประหยัดอะค่ะไม่ราคาไม่แรง
อ๋อ ค่ะเข้าใจเลยค่ะถ้าทำงานแถวสุขุมวิทอืมรถคันนี้ก็ถ้าลดได้ก็อยู่ที่ประมาณสามแสนห้าค่ะ
แต่ถ้าต้องดาวน์เยอะคงจะไม่ไหวอะค่ะเพราะว่าตอนนี้มีเงินก้อนอยู่ประมาณห้าหมื่นบาทอยากผ่อนเดือนละไม่เกินสี่พันอยากทราบว่าจะจัดไฟแนนซ์แบบนี้ได้ไหมคะ
อ๋องบดาวน์อาจจะน้อยไปนะคะแต่ถ้าผ่อนสักประมาณสี่สี่ถึงห้าปีก็อยู่ที่ประมาณสักสี่สี่พันห้าค่ะคุณปินยังพอไหวไหมคะ
จริงๆคิดว่าเดือนละสี่พันกำลังดีค่ะเพราะว่าต้องกันเงินไว้เผื่อฉุกเฉินด้วย
อืมค่ะถ้าคุณปิ่นรับรถภายในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันก็จะลดให้เป็นพิเศษเลยนะคะเหลือที่สามแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
จริงๆดิฉันตั้งงบไว้ที่สามแสนสี่หมื่นบาทแต่ถ้าราคาเกินกว่านี้คงจะต้องไปดูเต็นท์อื่นต่อนะคะ
อ๋อเข้าใจเลยค่ะถ้างั้นขอเสนอให้อีกหนึ่งทางเลือกนะคะก็จะฟรีเคลือบแก้วให้ด้วยแล้วก็ฟรีประกันชั้นสองให้ด้วยอยู่ที่สามแสนสามหมื่นบาทคุณปิ่นโอเคไหมคะ
เอ่อคุณวิภารัตน์พอจะมีรูปสภาพรถไหมคะ
อ๋อมีค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะอืมอืมนี่นะคะรูปสภาพรถก็ประมาณนี้เลยค่ะฟังก์ชันข้างในก็คือโอเคเลยค่ะยังทันสมัยแล้วก็เราปรับฟังก์ชันให้แบบเอ่อพิเศษสุดแล้วค่ะ
โอเคค่ะก็ดูดีทันสมัยอยู่นะคะฟังก์ชันอะไรก็ทันสมัยสภาพข้างในยังดูดีมากเลยค่ะ
ค่ะคุณปิ่นสนใจไหมคะเพราะว่าเอ่อตอนนี้คือลดราคาให้แบบพิเศษสุดแล้วค่ะ
เอ่อได้ค่ะเอ่อ
เอ่อวันนี้คุณปิ่นได้เตรียมเอกสารอะไรมาบ้างไหมคะ statement ทะเบียนบ้านอะไรแบบพวกนี้ค่ะเอกสารสำคัญสำเนาทะเบียนบ้าน
ได้เตรียมมาพร้อมแล้วค่ะ
อ๋องั้นมาทำสัญญากันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะนี่นะคะ